โอ้ตายแล้วค่อย มาขึ้นขี้ข่อยเนาะพวกนี้
หมอขา
โอ้หมอขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันฉีดยาข่อยอีกแล้ว โอ้ย โอ้พี่น้อง โอ้โอ้ย ตัวใส่ไหลสดดีดีลูกข่อย เออเออโอ้ย โอ้ยโอ้ตายหมอขาเจ็บโอ้ยหมอขาช่วยด้วย คุณหมอขา คุณหมอขา โอ้ย ดันไหลจีจีไหลตัวแตก โอ้หมอขาเจ็บโอ้ย หมอขาโอ้ย เอ้ยหมอขามึงสวยปิด โอ้ยไปช่วยกัน เออจะจืน เออจะจืน เออ จ้า อะไรลูกอุ้ยหลุดแขนหลุดโอ้ยเอาเอาตัวมาลูกเอาตัวมายายจะใส่ให้เอาเอาน้องมาเอาน้องมา เอาน้องมายายจะใส่ให้ เอาน้องมาก่อน โอ้ย เนี่ยทั้งหัวทั้ง อาดนั่ง อาดนั่งอาด โอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยายจะใส่ให้นะลูกนะ โอ้ อาดนั่งนะเอาเล่นหอยเล่นหอยเล่นหอยได้ไหมหอยนับไหมนับโยนขึ้นแล้วเล่นหอยน่ะเขาเรียกเล่นหอยเออนั่นไงยายพาเล่นน่ะเก็บเออมาเก็บมาเก็บ โอ้ย ทั้งเมียทั้งหัวขวัญทั้งสุแนวอะไรอยู่นี่แหละน้ำกันนี่นะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปค่ะวันนี้ วันนี้คุณพ่อต้องไปทำธุระก่อน น่าจะไม่ได้ไป ใครอยากมาก็วันที่สิบสี่นะคะที่มินบุรีนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อเล่นด้วยกัน อยู่มินบุรีนะคะ
อย่าโยนอย่าโยนนะ
อ๋อ one one two one two three four five six seven eight nine nine
ใครใครใคร แสนไหนมัน
นี่นี่ข้างบนนี่นี่นี่ข้างบนนี่ นี่เออตรงนั้นก็ได้อันนั้นไม้เก่าเมื่อวานนี่อ่า เออเอาวางวางวางเออเออเออมันยังยางแอวอ่อนไปเร็วเถอะละเฮ้อ กาบ <laughs> พูดไปศาสนาเราพูดนะ
แม่
เบิ้งมูเจ้าเบิ้ง เออ
ไปพระลูกไปพระลูก
ไหว้พระ
ไปพระก่อน
เอาไหว้พระก่อน เอาไหว้พระ อ่าอ่าเอาไหว้พระเออกราบ อ่านั่งลงนั่งลงแล้วก็เอาไหว้พระอ่ะ อ่านั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
อ่านั่งด้วยกัน
เขียนที่กับเป็นป้า
อ่ะเออเปลี่ยนที่อ่ะเอากราบ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อ่าอันนี้ภาษาผู้เฒ่าบ้านข่อยเด้พี่น้อง ยายบีมาอยู่ค่ะ
นวดแล้วนวดแล้ว
ยายบีอยู่หลังบ้านยายบีทำกับข้าว
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้ โอ้นวดนวดเอ้ยหวานวดก็มา